ดานี่ได้ได้ดอดูได้เดือดำดงดูอุ่น
ไปขอ
ใบดาดุมดุมดุม
ดาบได้ดอเดินดงดูน
เดินดงดูด้วย
ด้วยดูดดูด
เดินดงดูดูดดูดด้วยเหรอ
ได้ดง ได้ดงได้ดูดดึงดึง
ดึงด้วย
ได้ดูดงดูด
ให้ดึงทั้งดึงทั้งดูดเลยเหรอ
หนูอ่ะเออ หนูอันนั้นเรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยไหมหนูยังจำฝังใจกับเรื่องนั้นหนูเลย
เหมือนฝึกคุยภาษาไทยอ่ะแบบอยู่ที่นู่นไม
เออห่นูอ่ะไม่มีใครรักอ่ะขนาดพี่ในแก๊งอ่ะ
ค่อยได้คุยภาษาไทยกับใครอ่ะ แม่งพูดไม่หยุดเลย โอ้
รู้ไหม
ย
ลุงรู้ไหมหนูอ่ะไปที่ตกปลาใช่ไหม
อ้าว รีบปิดเลย
แล้ว
พอแล้ว
แล้วคราวเนี้ย
ดแดดดีได้ดื้อดะไดดาม
ไม่มีใครฟังหนูเลยว่ะ
อะไรนะ
งั้นหนูเล่าให้พี่ฟังก็ได้ไม่ดิพี่
ดื้อดะไดดอ
ไม่ได้ลื่นเลยก็เดินมาปกติยังไม่ลื่นตรงไหนเลย
รู้แล้วนี่หว่าเรื่องนี้
ดื้อดึงดื้อเดียงเดียงดามดาม
ไม่ได้ดาไม่ได้ขาไม่ได้หัก
แล้วถ้าขาไม่หักดามได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ดอดดองดู
โอ้พี่ชายนู่นนู่น สามารถไปขอตังค์คนนู้นได้นะนั่นน่ะ
คนไหนอ่ะ
นั่นนะครับด้านบน
ได้เดือดีดำเดือดีดำโดนนั้นด้วยดำโดนดันด้วย
เว้ย เว้ย เว้ย
โดนดันด้วย
ชายผู้เกิดจากฟ้า
ดำด้วยดีเดินเดิน
โอ้โห
ด้วย โอ้โห
ด้วยดูดูเลย
โอ้โหทำไมพูดคำหยาบเรา
นี่
เออเขาหมายถึงดวยเฉยๆฮะไม่ได้พูดถึงอะไร
ได้ดู
มาถึงก็ด่ากันเลยเดี๋ยวเอา
ได้ด่าได้ดึงดูด้วย
อะไรจะดึงดาวด้วย
ด้วยดูดู
โอ้โหเอาด่าอีกแล้ว
โหดวยดุดดุด
ดองดองดามดูเดี๋ยวดาดูดา
ด้วยดูดดูดด้วยเหรอ
เดาด้วยนะด้วยดูดูเลย
ด้วยดูดดูด
ดาม
โอ้ยดูดเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
ดองดองดูดเดาด้วย
อะไรนะต้องสองดูดแล้วเดาด้วย
ด้วย
สองดูด
เดาเดาด้วย ด้วย
ไม่ลงอ่ะดาดี
อะไรนะ หัวอะไรนะ
เราชอบแนวนี้เหรอ
เดาด้วย
ดีเขาไม่ลงอ่ะ ลุงเขาโดยได้แล้วไม่ยอมลงมา
เดี๋ยวดอดอน
อะไรนะ
ดิ
ที
อะไรดอ
ดอดอน
ดอนอีกแล้วเหรอ
ได้ ดอดาวดาแล้วได้ดอเลย
พูดไม่ชัดแต่พูดซะเยอะซะด้วย
ลุงหมอ
พูดไม่ชัดขยันพูดซะด้วย
ดันไหนเดินดอ
อะไรนะ
เป็นหมอ
ดิ ได้ดันดันไหนเดินดอ
ดาอะไรนะ
ไหนเดิน
ได
ไดเดิน
ไปไดเงินน่ะไปไดเงินน่ะไดเงินน่ะรู้จักไหมไดเงินน่ะ
ได้ไหนเดิน
ไดเดิน
ดำ
ใช่ไดเงินน่ะ เงินน่ะเงินน่ะเงินน่ะมันนี่อ่ะ
เอา
เดิน
you know มันนี่อ่ะ
ลืมไปเอาประโยคใหม่
อีทื่อนโมประเทศดี
ไหนเดินดับดันไหนเดิน
อ๋อสายเดินใช่นี่ก็เดินมาจากนี่เหมือนกัน
เดี๋ยว ดิ้งได้นะดำ
ดุง
เออ
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้มา
นิ่งนิ่งก็ได้
power walk มา
เดือดอกไหนเดียว
โอ้ power walk
ใช่ power walk มา
ดอกดังเด็ดดงไหนดำ
โอ้โห
อะไรนะ ไม่มีไม่ผ่านพุ่มเลยไม่ผ่านทักดงเลย
ดอกแบบดงดงเลยเหรอ
อ่ะดงดง ไม่มีสักดงเลย
ดอกดงดง นั่นนั่นเองนั่นดอกได้ดงดอกได้ดง
ถอกไม่ลงคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
โดดีดง
ดอกได้ดง
โดดีดง โดดีดงอ่ะ
ดอก ดอกเดินแบบเดี่ยวเดี่ยวดับเดินเดี่ยวเดี่ยว
เดินเดินไปเยี่ยวเดินเยี่ยวเยี่ยวด้วย
เดี่ยวเดี่ยว
มันจะเละเทะนะ
ได้ ดอกนี่ได้ดอก นี่ด่านดุ่มดันเด้งดันเดินเดี่ยวเดี่ยวน้ำ
เดินเยี่ยวเยี่ยว
ในดึงเดิน
แบบภาษากระเทยหรือเปล่า
เดี่ยว
แบบว่าเดินแบบ
เดี่ยวได้
เยี่ยวมากแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี่ยวได้เดี่ยวดัวดำ
ฮะ
เออ
เดี่ยวเดี่ยวได้
โอ้โหขยันพูดซะด้วย
เดี่ยวดัวด้วยด้วยได้แล้วเดี๋ยวด้วยนะเดี๋ยวด้วยนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไถเลยครับตอนนี้
อะไรนะ
เดี๋ยวดาแล้วเดี๋ยวด้วยดา
ไป ไป ไปขอให้หน่อยสิ
เดี๋ยวดาใดดาม
เดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวดาได้ดอดาม
เดี๋ยวไปขอ
เดี๋ยวดาดีได้ได้ดอ
ได้ดอได้ทำไมอะไรอะไรนะ
ดาดาดีได้ได้ดอดูได้เดือดำดงดูอุ่น
ไปขอ
ใบดาดุมดุมดุม
ดาบได้ดอเดินดงดูน
เดินดงดูด้วย
ด้วยดูดดูด
เดินดงดูดูดดูดด้วยเหรอ
ได้ดง ได้ดงได้ดูดดึงดึง
ดึงด้วย
ได้ดูดงดูด
ให้ดึงทั้งดึงทั้งดูดเลยเหรอ
เจ็บนั่นอ่ะ
เดี๋ยวดันเด็บดามเดี๋ยวดาใด
อะไรนะเดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวช้ำใน
เดี๋ยว ดา
อือหือ
นี่ดึงนั่นนี่ดึง
จะดึงด้วย สรุปจะดึงหรือดูด
มีดึงด้วยเหรอ
เดี๋ยวดึงดามเดี๋ยวดึงดอดันดูด้านดึงดาม
อ๋อเดี๋ยวดึง ขออนุญาตดึงก่อนด้วยใช่ไหม ฮะ
โอ้โหดึงแล้วอ้าว
ดึงดึงดึง
ลอง500,000แมตช์ซ้อม
ดาดีลุงเขาคุยธุระอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ ซ้อม500,000
ดาดี ดาดีไม่น่าจะได้ยิน
ปัดเดี๋ยวก่อนนะวันนี้แม่งน่าจะดึกแล้วเดี๋ยว
ดาดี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 ต้องใส่ท่านี้
มึงไปซ้อมก่อนเลย วัน
เขาชื่ออะไรล่ะที่รัก
ดาดี
ได้
พรุ่งนี้
ดา
ได้
นี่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 ต้องทำท่านี้ต้องทำท่านี้แล้วก็
แม่ แม่ how about แม่ค่ะแม
อันนี้อันนี้แล้วก็อัน่นี้อันนี้
Happy New Year Happy Birthday Happy Feeling Day
209 209
เก้า
Happy สงกรานต์
ซ้าย 209นี่ข้างๆมาข้างๆมาข้างๆ
Day Happy ปี ฮักปีได้ก่อฮักปีบ่ได้กา
เออ
สุดลิ้นเลยแม
ปะทูว่าไง
่ สุดลิ้นเลยค่ะแม
จูจู่ จูคิดถึง
ใครอะแม่เหรอ
คิดถึง
ลูกสาวแม่เหรอ
ดีได้เดาดาดอเดินดาม
คิดถึง คิดถึงคิดถึง
ไม่ได้มันไม่ได้
จู
เลิศแม่เอาไหม
มันได้มันคิดถึงได้
พ่อล่ะคือใครแม่คิดสิ
ไม่ได้มันไม่ได้ไง
มันได้ มันได้ มันได้มันได้ดู
บอกแล้วมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ดิ
มันไม่ได้ไงหนู
เอออุ๊ย
อ่ะจิ
สเตฟาน
อยู่นี่ครับ
โอ้อยู่นู่นครับ
อ่ะ
เขาบอกไม่ใช่สเตฟานอ่ะ
อยู่นู่นครับนู่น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 
เนี่ย
สเตฟาน
ดีนายเดาด้วย
คุณหมอกระเด็น
ลุงเขาบอกไม่ใช่สเตฟานเขาบอ
คุณหมอกระเด็นครับคนเนี้ยเขาบอกว่าให้
เปลี่ยนแล้ว
กว่าลุง
มาขอ
ผม
ดูดออะไรก็ไม่รู้เนี่ยดึงดึงดูดดูดด้วย
หมวดตะก๋อยครับ
ฮะอ๋อหมวดอะไรนะครับ
ดาดอย
หมวดตะก๋อยครับ
หมวดตะก๋อยครับผม
ดวด
นี่ฮะ
ดวดดา
ใช่ครับ
เหมือนจะดอย
ดอย
ปะเลินปะเลิ
ดาดวดดาดวน
ตอนนี้ผมมาเป็นตำรวจแล้วครับผมเป็นหมวดตะก๋อยครับ
อ๋อคุณ หมวดตะก๋อยครับพอดีว่า เนี่ยคุณสภาคนนี้เขาบอกว่าให้มาขอดูดอดึงดึงดูดดูดด้วยครับ
ได้ดึง
โอ้โห
ได้ดึงดวดดวดดาดอยเดาเดาด้วยนะครับได้ด
happy ได้ก่อ happy บ่ได้กา
ทำมือ
เนี่ยเห็นป่ะดอดู
อเดิน
เป็นรูปเคค้าง
ด้วยด้วย
ทำมือเป็นรูปเคค้างถอนเกงครับ
ฮะจริงเหรอครับ
น้าพาโบสวัสดีครับน้าพาโบ
สวัสดีสวัสดีครับเอ้ยใครอ่ะไอเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
เยบี
อ๋อ
ไอโดดงานไอโดดงานชื่ออะไรนะไอ
ชื่อ ผมชื่ออาร์ตครับผมชื่ออาร์ต
โดดงานชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน
ชื่อแหยมเอง
ไอแหยมเออ สวัสดีแหยม
ไอ้เหี้ยกูปวดหัวเลย
ไม่เจอ ลุงเลยอะคิดถึง
เออเจอแต่บอสมึงอ่ะไม่ได้เจอมึงเลย่
แม่ลูกไปก่อนนะแม
บอสมีลูกแล้วเขาทิ้งผมไป
ดาดี
ใช่ใช่เห็นละเห็นละ
แล้ว
ดาดี
เขาไม่ทิ้งหรอกเพิ่งดูงานอยู่ตลอดเวลาแหละ
ดาดี ดาดี
ไม่ใช่
ได้
ดาดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วลุงเจอกัน
เจอกันเจอกันแหยม
ดาดี
ครับ
ไม่ได้
ดูขอหวยหน่อยดิ
ลองกดเคมาสักพักแล้วมันไม่เห็นถอดเลยอะดาดิ
ทูดักเด้นหวยอ่ะ
จะเด็ด
เดินเดินดอตรงนี้ได้ได้
จะเด็ด
โอ๊ย
หนูนี่นะ
เอาทูอยากเด้นหวย
ไม่ใส่ตะเบงมา
ทูดักดวยทางลัด
ดองดองดอดองดอดง
ขอเลขหน่อยขอสามตัวท้าย
สเตฟาน มึงไม่ปวดหัวมั้งเหรอวะ
ดองแดด
โอ้
มัน
ผมบอกตรงๆนะครับว่า
จะเด็ดมันมีคนเสือกอีกแล้ว
ผมหลบหนีเข้ามาเนี่ย
สองแปด
เหมือนผมลิขิตก็ยังมันมาเจอตรงสี่แยกอะ
มึงก็อดทนเนาะ
โอ้ย
ใคร
มันมีคนเสือกอะดูดิมันมีคนเสือกว่ะเปิดเลยป่ะ
ใครเจอดงกี่แรก
ดาดิบ
โอ้ย
ได้ดึงดดู
จะเด็ด
อกว่าอะไรนะให้ทำอะไรนะ
ได้ดอดำดวนโดนดีดอดำดวนดื้ออะไรดับ
คนหนึ่งก็พูดไม่หยุดคนหนึ่งก็พูดไม่ชัด
ขยันพูดซะด้วย
มึงเอาไว้กันแน่
ดำดวนด้วยดับ
ฮะ
ตำรวจด้วย
ตำรวจฮะ
ตำรวจด้วยอะไรวะอะไร
หนู
เอ้า
นะ
ด้วย
ตำรวจด้วย หนูว่า
เพิ่งรู้จักกันก็ด่ากันซะแล้วเนี่ย
เออไปด่าสเตฟานไหมอ่ะ
ไม่ดึง ดีโดนเดอดับด้วย
ไม่ได้ด่า หนูหมายถึงว่ามันด้วยอ่ะ
เออ
พี่ภาพสวัสดีค่ะ
ด้วย
สวัสดีมีอัปเดตเปล่าไม่มีนะ
ดุง แบบด้วยแบบมีมันนี่เยอะๆอ่ะ
ตอนนี้รออัปเดตจากพี่อ่ะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้
<laughs> ได้
ดุงคิดถึงหนูไหม
ด้วยเลย
ไปคุยกับสเตฟานนู่นสเตฟานก็ชอบคุย
โอ้พี่
อ่ะ
ดุงทะเทฟานชอบทุยทำดุงทะเทฟานเวลาเจอหนูทำไมดุงเขาไม่ค่อยทุยกับหนูเลย
เจ คนนี้เขาลงสมัครด้วยนะลุงเฮ้ยลุงอะไรอะพี่ เรียกลุงตาม
ทำไมดุงเขาไม่ชอบคุยกับหนู
ร้องเพลงเป็นเหรอ
ไม่ใช่คนนี้สเตฟานสิ
โอ้ยอุ๊ย ไอ้ที่อยากให้สเตฟานชนะว่ะ
เออ ดุงหมอแต่เดนจุหมอ
หมอยตะกรวดหม
อยากให้มันเป็นดารา
วดอะไร
ดุง
ในเมือง
นะหมวดชื่อหมวดอะไรนะ
เป็นดาราเลย
หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วย
อ่ะเอาว่าไงว่ามาว่ามา
วันก่อนน่ะ ดุงทะเทฟานลุงเขาไป
หมวดตะก๋อย
ขยันพูดสิ
อะไรวะหนูเดินมาใช่ไหม
เราพูดธรรมดาเดี๋ยวก่อนดอเด็กฝั่งนู้นของเขาเราพูดธรรมดาเออ
เออ
อ้าวงั้นหนูซอช้างให้หมดก็ได้อะก็คือแบบ
โดดีโดดัง
เออเธอช้างอ่ะ หิวน้ำมันอ่ะ
เออ มึงเล่าสักทีเอาให้มันจบ
ไม่
เออ
เร็ว
ไม่ก็คือวันนั้นน่ะหนูเจอลุงนอนอยู่ที่สี่แยกตรงไหนวะแป๊บนึงนะหนูดูแมพแป๊บนึง
ๆเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยว่ามันคืออะไรเอาเข้าเรื่อง
มาผม
เออ
พอยหลักของมันอ่ะ
วีดาแล้วหนูก็เดินมาใช่ไหมลุงเขาไปร้องเพลงหนูก็ไปสตูอะไรวะ
เออ
อะไรเคเคสตูดิโอด้วยนะ
ไป ไปยืนเรียบเรียงก่อนไปยืนเรียบเรียงก่อน
ฟังมาจะ5 นาทีไม่รู้เรื่องเลย
คือหนูอ่ะไปสมัคร KK Studio ด้วยนะ
เออ
แล้วเกี่ยวอะไรกับลุงเซฟาน
เออ
เมื่อกี้นี้ที่พูดมา
ไม่รู้หนูเห็นลุงเขาสมัครหนูก็เลยไปสมัครบ้างแล้วหนูก็ไป
เอาแล้วเราสมัครแล้วเหรอแล้วเราร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงปิดให้เขาฟังเนี่ยถามพี่สาวคนนี้ดูดิเขาเป็นกรรมการอยู่
เขาเป็นประธานสภาชี้หน้าเขามั่วซั่ว
อืมหักนิ้วนะเนี่ยหักนิ้วหักนิ้วนะ
หนูไม่ได้ชี้ หนูให้ดูว่าคนนี้อ่ะเขาเป็นกรรมการแล้วหนูร้องเพลงให้เขาฟังเพลงเป็ดแล้วก็เต้นอ่ะเป็นก็หนูเห็นพี่ยืนอยู่ตรงกลางเวทีอ่ะ
ไม่ได้เป็นกรรมการ ยืน
ชื่อมัน
ไม่ได้ไม่
ตรงกลาง
ใกล้กัน
ได้ดำดาดานดูดงดา
เฉยๆไม่ได้แปลว่าเป็นกรรมการ
ชื่อมันอยู่ตรงกลางเหมือนกันแต่
ดำดาดาน
ปลาทูกระเป๋าอะไรอ่ะ
ประธานก็อยู่ด้านบน
กระเป๋าเหรอ
อืม
กระเป๋า6658
เต้กระเป๋า658เอาออกไปทีว่าเฮียมันไม่ไหวแล้ว
ดู
อ้าวโอ้โหนึกว่าให้ของ
ดู
โอ้เป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดี
ไม่ดี ไม่ลุงทำอย่างนี้ไม่ได้นะหนูต่อคิวมาเกือบ2 ชั่วโมงเพื่อจะเข้ามาเลยนะ
ต่อคิว2
เป็นเรื่อง
ชั่วโมง
ใช่
เดี๋ยว
เอา
เกือบ 2 ชั่วโมง
ได้เดี่ยวดำ
อะไรจะไปเยี่ยวอะไรนะ
แค่นี้คิวเต็มเหรอ
ได้เดี่ยวดาดูได้เดี่ยว
ไปเยี่ยวที่ไหนล่ะ
เดี่ยวโดนดาวดำ
ห้องน้ำสิไป
เยี่ยวตรงเสา
เยี่ยวที่เสาเอา
คุณไม่ใช่หมาได้ดิ
เออ
เยี่ยวเสาอะไร
ได้ดึงโดนดูดาวดำเดี่ยวดิดูดาว
โอ้ย
ภูเขา
ภูเขาเหรอ
ดา เด
ไอ้เอ้ยคนหนึ่งอเมริกาคนหนึ่งฟินแลนด์คนหนึ่ง
อเหนือด้วยดึงดัง
อืม
เชียงใหม่พูดไม่รู้เรื่องที่อะไรวะเนี่ย
อ๋ออ๋อใช่หนูอ่ะไปภูเขามาไปอุโมงค์แล้วหนูเจอเสือกับอะไรวะ
ขยันพูด
ดับ
อ่าเจอ
อะไร
เดือ
เสือ
อะไร
เฮ้ยจริงเหรอปะทู
ชื่ออะไรนะ
ดื้อ
ดาดิเออหนู
ดับ
อ๋อ
เออ
ไปเจอเสือหนูจะบอกว่าหนูจะบอกดาดิว่าหนูเจอเสือดาดิวิ่งไปครึ่งอุโมงค์แล้วอะแล้วเขาดาดิก็ทิ้งหนูแล้วหนูก็วิ่งหนีเสือใช่ไหมแต่ว่าหนูไม่โดนเสือกัดตายแต่หนูขึ้นไปยืนบนหลังคารถบัสใช่ไหมแล้วหนูก็โดด
ดาดีพาปลาทูไปเที่ยว
อ้าว
เล่าก่อนเล่าก่อนอย่าเพิ่งหัวเราะตัวเอง
กูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เล่าก่อนมันไม่รู้เรื่องเออ
แม่งขำซะละ
ไม่แล้วเสือตัวนั้นได้สมัคร KK Studio ไหม
เสือฮะไม่
เดือดีดองเดี่ยวเดี่ยว
เสือ
เสือไม่ได้
ดำ
มั่ว
สมัครเคเคสตูดิโอ
รวมมั่วมั่วไปหมดแล้วตอนนี้
อ้าวไม่ก็เห็นลุงเซฟานไปสมัครมาใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอเสือแล้วเสือได้สมัครไหม
อืม อืม
เสือไม่ได้สมัคร
หรอ
ทำไมไม่ชวน
อืม
แต่เสือเป็นกรรมการใช่ไหม
ชวนเสือ
อืม
ใช่เสือเป็นกรรมกา
เออโอเคได้แบบ
ร
เออ
ใจความได้
ดาดีดาดี
หนูขอเวลานอกแป๊บนึง
ดาดีหนุ่มมาหาลูก